สวัสดีค่ะเพื่อนๆบัสนะคะ ก็วันนี้ค่ะบัสมาดูทะเลนะคะ มันเรียกอะไรนะคุณแม่ ตรงนั้นตรงที่เราไปเมื่อกี้ ตอนนี้นะคะบัสอยู่เขาพลายดำนะคะ ทะเลสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีที่ 20 ค่ะพฤศจิกายน 2568 ค่ะ ทะเลแปรมากเลยค่ะ เหมือนคนโกรธเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบัสนะคะ เมื่อสักครู่นะคะที่บัสพาเพื่อนๆพี่ๆไปดูนะคะ เป็น หาดทุ่งใสนะคะ สิชลนะคะ เขาพลายดำนะคะ ก็จะบอกว่าช่วงนี้ค่ะน่าจะเป็นช่วงมรสุมนะคะ แล้วก็ลมทะเลนะคะ ค่อนข้างแรงมากนะคะ แล้วก็คลื่นในทะเลก็แรงมากด้วยนะคะ เหมือนอารมณ์คนเลยนะคะทำให้บัสนึกถึง ละครเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ชื่อเรื่อง ทะเลแปรเพื่อนๆพี่ๆเคยดูไหมคะ ละครเรื่องทะเลแปรเหมือนอารมณ์ของคนนะคะ ที่เปรียบเทียบอารมณ์กับ ทะเลค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือหาดทุ่งใสนะคะสิชลเขาพลายดำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ช่วงนี้นะคะมีมรสุมนะคะแล้วก็ทะเลค่อนข้างแรงมากเลยนะคะ ก็ เรืองดออกจากฝั่งค่ะแล้วก็ คลื่นหมุนเป็นเกลียวใหญ่น่ากลัวมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบัสนะคะ เมื่อสักครู่นะคะที่บัสให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ ก็จะเป็น หาดทุ่งใสนะคะสิชล สวัสดีค่ะที่นี่นะคะคือ อนุสาวรีย์นะคะของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะข้างนี้จะเป็นเรือรบหลวง ชื่ออะไรนะแม่เรือรบหลวง วิทยาคม แล้วก็ นี่ค่ะ เป็น พระอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะ ตรงนี้นะคะเราอยู่ปากน้ำสิชลนะคะ เขาพายดำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะห่างจากบ้านของบ้านนะคะ1 กิโลค่ะ ปากน้ำสิชลค่ะ ค่ะทะเล เกลียวม้วนแบบ แรงมากนะค ขนาด เราถ่ายจากบนถนนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะไกลหน่อยนะคะ คือทะเลแบบม้วนเกลียวแบบแรงมากนะคะ2 วันนี้ค่ะ ก็ ทางหลวงนะคะเขาประกาศเลยค่ะว่าโรงเรียนปิด 2 วันค่ะ 20 21 นะคะพฤศจิกายนเพราะว่าคลื่นพายุแล้วก็ ลมแรงมากเลยค่ะ ก็ดูคลื่นในทะเลก็คือเหมือนคนโกรธแบบรุนแรงเลยค่ะ เกลียวคลื่นนะคะ ตอนกลางคืนประมาณตี 1มันขึ้นมาแบบสูงมากเลยอะค่ะ แถวหาดทุ่งใสนะคะสิชลนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ใครจะเห็นใครเขาจะนึกใครเขาจะฝันเขาก็ลืมกันเหมือนตัวเล็ก นานไปเขาก็ลืมใครหรือจะยืมชีวิตให้เป็น ใคร จะเห็นก็เห็นแต่น้ำใจ